มื้อนี้ประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง เล่นอยู่บ้านกุดรังครับ บ้านกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม เล่นอยู่บ้านกุดรังสารคามครับพี่น้อง อยู่ในตัวเมืองเลยครับ ในกุดรัง คือจั่งเมืองสารคามนี่ล่ะครับ โอ้ มันก็คนบ่ซันหลายครับพี่น้อง คนบ่ซันหลายครับพี่น้อง มื้ออื่นบ่มีงานครับมื้ออื่น มีงานวันที่ วันที่ห้า วันที่ห้านาฏศิลป์ครับ อยู่ปทุมรัฐ บ้านกกกองครับ ครับพี่น้อง บ่ปานใดครับ คนก็บ่ปานใด สามทุ่มครับ คนจั่งสิหลาย สามทุ่มตรง ก็ ก็สิสุดงานแหละครับพี่น้อง จะสุดงานแล้ว เดี๋ยวเราก็สิไปนาดูนต่อครับพี่น้อง งานสุดแล้ว งานมันก็บ่ มันก็คนบ่หลายครับพี่น้อง คนน้อยน้อยหนึ่งครับพี่น้อง งานฟรีเด้อครับ งานฟรีมื้อนี้ เล่นอยู่ เล่นอยู่กุดรังครับ กุดรังสารคามครับพี่น้อง ในเมืองเลย เล่นอยู่ในเมืองเลยครับพี่น้อง เล่นอยู่ในเมืองครับพี่น้อง ในเมืองกุดรังสารคามครับพี่น้อง กุดรังแม่ค้าแม่ขายก็หลายครับพี่น้อง วันที่ วันที่เก้ามีประถมอีกครับ มันตรงกับงานกาชาดสารคามสิได้ไปบ่ เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนครับพี่น้อง มันตรงกันครับ โคตรตรงกันเลยครับพี่น้อง พู้นครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายไปฮอดสุดนี่ครับก็สิเซาถ่ายแล้ว เดี๋ยว
ได้ละบ่อ้าย
โอ้ คนก็หลายครับพี่น้อง บ้านกกกอง บ้านกกกองครับพี่น้อง นี่เล่นอยู่ กุดรังครับกุดรังสารคามครับพี่น้อง คนหลายแน่นอนครับ งานฟรี งานฟรี เดี๋ยวเราไป เราไปถ่าย เราจะไปถ่ายอยู่หน้างานครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอยู่หน้างานครับ บ้านขอกกอง บ้าน บ้านขอกกองครับพี่น้อง บ้านขอกกอง แต่ว่างานฟรีครับพี่น้อง งานฟรี
เอ้ยสิมาบ่นี่
แต่ว่า แต่ว่ามื้อนี้อยู่ อยู่กุดรังครับ กุดรัง กุดรังสารคามครับ ไปถ่ายอยู่หน้างานครับ ไปถ่ายอยู่หน้างานนะครับพี่น้อง ไปถ่ายอยู่หน้างาน อยู่หน้างานประถมบันเทิงศิลป์ครับ
เบิ่งลูกด้วยเนี่ย
งาน งานวัดครับพี่น้อง งานวัด คนก็สิหลายครับพี่น้อง